พระปิดตาหลวงพ่อทองสุขวัดสะพานสูงอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีนั้นท่านสร้างไว้มากมายหลายสิบพิมพ์การจะเรียกชื่อแต่ละบล็อกแต่ละพิมพ์นั้นก็ไม่ใช่เรื่องง่ายและก็ไม่ยากเกินไปที่จะศึกษาวันนี้เล็กมากมีสถานีพระเครื่องก็ได้นำเสนอพระปิดตาพิมพ์ชะลูดทั้งสององค์นี้ที่มีพุทธศิลป์พุทธลักษณะที่ใกล้เคียงกันเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่ก็อาจจะเรียกชื่อพิมพ์พลาดกันได้ด้วยพุทธลักษณะที่ใกล้เคียงกันองค์พระมีขนาดเท่าๆกันวันนี้เรามาเรียกพิมพ์พระกันให้ถูกต้องกับพระปิดตาพิมพ์ชะลูดสองอย่างองค์ซ้ายมือของจอภาพนะครับเป็นพระปิดตาพิมพ์ชะลูดสอง ที่มีพุทธลักษณะคล้ายกับพิมพ์ชะลูดขากระดกในองค์ขวามือนะครับคือพระปิดตาพิมพ์ชะลูดขากระดกนะครับสังเกตที่ปลายเท้านะครับ ปลายเท้าของทั้ง สององค์นะครับ องค์ที่เป็นที่มาของพิมพ์ชะลูดขากระดกเห็นไหมครับจะมีปลายเท้า ที่ยื่น ยาวออกไป เฉียงกระดกเห็นไหมครับเฉียงกระดกขึ้นไป เป็นที่มาของพิมพ์ขากระดกนะครับคือปลายเท้า จะกระดกขึ้นเฉียงไปทาง หน้าตักขององค์พระมากกว่าพิมพ์อื่นๆนะครับส่วนพิมพ์ชะลูดสอง ปลายเท้าจะสั้นกว่าเห็นไหมครับปลายเท้าจะสั้นกว่าขาขวาทับขาซ้ายมีฐานรองรับ เพื่อนๆเห็นไหมครับสังเกตเห็นไหมครับ ว่า พิมพ์ชะลูดสอง ระหว่างเท้าหน้าตักนะจะมีฐานรองรับเห็นไหมครับจะมีร่องกลาง ร่องบนร่องล่างแล้วก็ การวางเท้าอยู่ตรงกลางแล้วก็มีฐานรองรับนี่คือจุดที่แยก ให้เห็นก่อนนะครับในภาพเบื้องหน้าของการพิจารณาพิมพ์เมื่อท่านเห็นพระ ทางด้านหน้า จุดพิจารณาจุดสังเกตของพระ ทั้งสององค์นี้ ที่มาของชื่อพิมพ์นะครับเราแยกกันที่ด้านหน้านะครับด้านหน้าก็คือที่มาของ ชะลูดสอง ก่อนหน้านี้จะเป็นชะลูดหนึ่งชะลูดหนึ่งก็จะ การวางเท้านะครับจะไม่มีฐานรองรับนะครับขาขวาทับขาซ้ายมีร่องเท้าร่องเดียวแต่ถ้าเป็นชะลูดสองมี ขาขวาทับขาซ้ายมีฐานรองรับร่องขาจะเป็นสองร่อง ส่วนชะลูดขากระดกนะครับถ้าเพื่อนสังเกตดูเห็นไหมครับเศียร องค์พระจะโค้ง กลมมนกว่าเห็นไหมครับชะลูดสอง จะเรียวชะลูดสูงกว่า นะ ส่วนหน้าตักโค้งกลมมนเช่นกัน องค์นี้ ตัดชิดนะครับตัดชิดทำให้หน้าตักดู ไม่โค้งกลมมนนะครับเห็นไหมครับ แท้จริงหน้าตักต้องโค้งกลมมน พระดูให้ล่ำสันเห็นไหมครับการพิจารณาพระแท้อย่าลืมนะครับองค์พระจะมีความล่ำสัน ในตัวมีเสน่ห์ทุก พิมพ์นะครับในพระปิดตาหลวงพ่อทองสุข ที่ชัดเจนเห็นไหมครับเพื่อนๆเน้นย้ำอีกครั้งนะครับ ชื่อพิมพ์ขากระดกองค์ที่ชี้อยู่นะครับพิมพ์ขากระดกดูปลายเท้าที่กระดกขึ้นมาทางหน้าตักนะครับยาวขึ้นมาส่วนชะลูดสอง อย่าลืมนะครับ เป็น ร่องเท้ามีฐานรองรับเห็นไหมครับระหว่างหน้าตักด้านซ้ายมือ ขององค์พระนะครับจะมีร่องฐานรองรับ นะครับ นี่คือที่มาของพิมพ์ถ้าพุทธลักษณะโดยรวม ก็จะแยกได้อย่างชัดเจนนะครับถ้าคนผ่านประสบการณ์เห็นภาพมาบ่อยๆเห็นไหมครับ เศียรที่โค้งกลมมนกว่านะครับแล้วก็ลำแขนที่ยกสูงกว่านะครับส่วนพิมพ์ชะลูดสองนะเห็นไหมครับข้อศอกจะลดต่ำกว่านะครับ มือปิดบังใบหน้า ระหว่างมือที่ปิดบังใบหน้าจะมีพุทธลักษณะคล้ายๆกันนะครับคล้ายๆกันต่างกันที่หัวไหล่และก็ข้อศอกเห็นไหมครับระหว่างข้อศอก พิมพ์ชะลูดสองศอกจะ แหลมนะครับแล้วก็ลดต่ำลงกว่าพิมพ์ชะลูดขากระดก ส่วนเศียร กลมรีกว่านะครับจะรีกว่าเรียวชะลูดกว่า หัวไหล่ของพิมพ์ชะลูดสองเห็นไหมครับโค้งแคบกว่านะครับ องค์พระจะบีบรัดแคบกว่าส่วน พิมพ์ชะลูดขากระดกเพื่อนๆจะสังเกตตามไหมครับหัวไหล่จะผายกว่ากว้างกว่ายกข้อศอกสูงกว่า ส่วนพิมพ์ชะลูดสองหัวไหล่จะ โค้งเรียวลงมากว่าแล้วก็ข้อศอกลดต่ำลงเห็นไหมครับให้สังเกตกันทั้งสองเองเห็นไหมครับสังเกตกันที่ลำแขนด้วยนะครับ พระถ้าเพื่อนๆสมาชิกนะครับนักสะสมมือใหม่นะครับที่แยกพิมพ์ไม่ออกนะครับคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์ในการแยกพิมพ์ให้เพื่อนๆเห็นกันชัดเจนแน่นอนนะครับกับพระแท้ของหลวงพ่อทองสุขที่ดูง่ายพิมพ์ชัดเจนองค์ล่ำสัน ส่วนหน้าท้องตรงนี้นะครับของพิมพ์ขากระดกบางองค์ติดชัดๆจะมีสะดือให้เห็นนะครับมีสะดือให้เห็นองค์นี้ก็มีสะดือนะครับแต่ เป็นสะดือลางๆให้เห็นนะครับ ส่วนหน้าตักนะครับหน้าตักโค้งกลมมนนะครับพระล่ำ เห็นไหมครับส่วนพิมพ์ชะลูดสองตรงสะดือนะครับไม่มีนะครับไม่มีสะดือพิมพ์นี้จะไม่มีสะดือเพื่อนๆจะให้แยกกันตามนี้นะครับในการแยกบล็อกแยกพิมพ์เพราะพระทั้งสององค์นี้นะครับมีขนาดที่ใกล้เคียงกันนะครับการวางเท้าเฉียงก็ คล้ายๆกันเพื่อนๆอาจจะเรียกยากนะครับอาจจะเหมารวมเป็นขากระดกหมดหรือชะลูด2เสียหมดนะครับการแบ่งย่อยนะครับนี่คือการศึกษาเชิงลึกนะครับไม่ใช่ว่าเรียก พิมพ์ชะลูดรวมกันหมดนะครับแต่ถ้าแยกย่อยตามพุทธศิลป์ที่งดงามของแต่ละองค์นะครับจะมีชื่อเรียกย่อยกันตามที่เสนอนะครับคือพิมพ์ชะลูด2แล้วก็พิมพ์ชะลูดขากระดกคราวนี้เรามาดูการตัดขอบด้านข้างนะครับธรรมชาติขององค์พระมีการตัดขอบนะครับคือแต่งเนื้อที่เกินบล็อกออกมาพระเป็นเบ้าประกอบนะครับมีบล็อกหน้าและบล็อกหลังประกอบเข้าด้วยกันนะครับส่วนกลางเมื่อพระ เนื้อล้นจะปริออกมานะครับแล้วก็ ตกแต่งด้วยของมีคมนะครับใบมีดบ้างใบเลื่อย เลื่อยเหล็กที่ฝนให้คมแล้วก็กรีดตัดแต่งตามแต่ที่พระเณรในวัดจะหาวัสดุมา ตกแต่งกันนะครับ เห็นไหมครับพระปิดตาพิมพ์ชะลูด ตะเข็บ จะอยู่กึ่งกลางก็คือบล็อกหน้าบล็อกหลังสมมาตรกันนะครับองค์พระจะได้กึ่งกลางเพื่อนๆต้องจดจำนะครับรูปทรง รูปทรงความล่ำสันรูปทรงความ เว้าโค้งระหว่างเศียร แผ่นหลังแล้วก็บั้นเอวมีพุทธลักษณะอย่างไร เช่นเดียวกันกับด้านฐาน เพื่อนๆจะเห็นนะครับด้านฐานแต่ละพิมพ์แต่ละบล็อก จะมีฐานที่รูปทรงที่แตกต่างกันไปไม่เสมอกันทีเดียวนะครับ แต่อย่างพิมพ์ขากระดอกเนี่ยครับจะ แกะแม่พิมพ์ได้สมมาตรคือ รูปทรงจะได้รีเท่าๆกันนะครับส่วนพิมพ์อื่นๆส่วนมาก อีกฝั่งหนึ่งใหญ่บ้างอีกฝั่งหนึ่งเล็กบ้างนั่นก็อยู่รูปทรงเป็นรูปลงเขาเรียกรูปทรงเลขาคณิตนะครับในการจดจำพิมพ์เพื่อนๆก็ต้องใช้ศาสตร์นี้เข้ามาช่วยด้วยนะครับ ดูแผ่นหลัง ถ้าดูด้านหลังเนี่ยครับเพื่อนๆจะแยกพิมพ์กันอย่างไรนะครับผมแนะนำนะครับให้ดูที่เศียรเลยนะครับสองบล็อกนี้เศียร ของพิมพ์ขากระดกนะครับจะกลมกว่านะครับส่วน พิมพ์ชะลูด2นะครับจะเรียวเป็นรูปไข่กว่านะครับชะลูดเรียวกว่า แล้วก็เอวนะครับมีการคอด ที่เว้าเยอะกว่านะครับส่วน พิมพ์ชะลูดขากระดกนะเอวก็จะเป็นทรงกระบอกมากกว่านะครับแล้วก็ลำเอวนะครับช่วงเอวจะหนากว่าเห็นไหมครับนี่คือการแยกพิมพ์นะครับทั้งด้านหลังด้านหน้า วันนี้เพื่อนๆก็คงมีประโยชน์นะครับไม่มากก็น้อยในการศึกษาบล็อกแม่พิมพ์ของพระปิดตาหลวงพ่อทองสุขวัดสะพานสูงอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีก็ขอขอบคุณนะครับทุกท่านที่ติดตามผลงานของเล็กมากมีสถานีพระเครื่องสวัสดีครับ